เว้าก็เว้าเด้อจ้ะ เป็นเมียฝรั่งนี่ เว้าถึงบุญตาวาสนาในเรื่องวิชาการหลายๆนี่ คือสิบ่มีใบรับปริญญากับเขาดอกเด้อจ้ะ นอกจากปริญญาชีวิตดีๆนี่ล่ะ บางคนเพิ่นก็เว้าเน้นไปเลยว่า ทำนู่นทำนี่ คุณต้องมีวุฒิการศึกษานะ คุณต้องดูดีในบางอย่างนะ ต้องมีใบประกอบการ ต้องทำนู่นทำนี่เก่งๆ สามีคุณถึงจะได้รัก สามีคุณจะได้ห่วง แล้วก็คุณจะใช้ชีวิตง่ายในต่างแดน ข้อยบอกตรงๆเด้อค่ะ ชีวิตลูกชาวนาคือข้อยนั่น ใบปริญญาคือก้มหน้าสู้กับดิน เวลาเงยหน้าขึ้นก็สู้กับฟ้า สิร้อนสิหนาวข้อยต้องแบก ต้องทน ต้องรับให้ได้ บ่แม่นใช้คำว่าวุฒิการศึกษาจะตัดสินข้อยได้ เพราะตัวนี้ข้อยบ่สามารถเอาออกมาให้ซุมเจ้าเห็นได้อีหลี นี่ล่ะค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเด้อ ข่อยก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เป็นห่วงกัน